เรื่องย่อรักมันมหาศาล เรื่องราวทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อสกายต้องมาใช้ชีวิตนักศึกษามหาวิทยาลัยอยู่ในกรุงเทพ พร้อมกับบอดี้การ์ดหนุ่มหล่อหน้านิ่งอย่างซัน ที่ภูผามาเฟียสายขาวผู้เป็นพ่อ ส่งมาประกบเพื่อรักษาความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากคู่อริตลอดกาลอย่างศักขี มาเฟียสายดำที่เพิ่งจะมีเรื่องราวขัดผลประโยชน์กันมา ความหวังที่จะมีชีวิตอิสระในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นอันต้องจบสิ้นเมื่อสกายจำใจยอมให้ซันเข้ามาอยู่ด้วย เพราะขัดคำสั่งพ่อไม่ได้ แถมสกายยังหมั่นไส้กับความนิ่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาของซัน เพราะเหมือนกับคนที่เก็บกดความรู้สึกไว้ตลอดเวลา ในขณะที่สกายเป็นคนคิดอะไร รู้สึกอะไรก็พูดออกมาหมด แค่ได้มาอยู่ด้วยกันก็ทำให้สกายอึดอัดตั้งแต่วันแรกที่เจอหน้า แถมซันยังเรียกสกายว่านายน้อยตลอดเวลา ยิ่งทำให้สกายปวดหัวกับการวางตัวที่เรียกว่าห่างเหินกันมากของซัน แบบที่ใครมองมาก็รู้เลยว่าเป็นเจ้านายกับบอดี้การ์ดชัวร์ สกายจึงต้องจัดคอร์สอบรมการเป็นมนุษย์ปกติให้กับซัน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าทั้งคู่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแบบเนียนๆ แต่ซันก็เอาแต่รักษาหน้าที่ของบอดี้การ์ด แถมยังทำตัวเป็นผู้คุมกฎตลอดเวลา งานนี้นายน้อยจอมดื้อมีหรือจะยอมง่ายๆ สกายพยายามแหกกฎมันทุกข้อ ท้าทายนายบอดี้การ์ดหน้านิ่งอยู่เสมอ จนทั้งคู่ได้เรียนรู้กันและกัน ผ่านอุปสรรคอันตรายและแบบทดสอบอีกมากมาย จนกลายเป็นความรักอันมากมายมหาศาล ที่แม้แต่ชีวิตก็ยอมสละให้กันได้ ติดตามชมเรื่องราวความรักความเข้มข้นของเขาทั้งคู่ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.